สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับแพทนะครับ กับช่อง Pop Off Patriot ครับผม วันนี้ทุกคนเราจะมา unbox กันนะฮะ ในมือที่ถืออยู่ตรงนี้ก็คืออัลบั้มของน้องแบมแบมนั่นเองนะฮะ แล้วก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ที่สั่งมาจาก K-Town for You ซึ่งก็ถือว่าได้มาค่อนข้างไวนะฮะ ผ่านไปแบบว่าอาทิตย์กว่าๆอะไรอย่างนี้เนาะก็ได้แล้วหรือ สอง อาทิตย์ว่ะประมาณนั้นนะก็ตอนนี้ก็อยู่ในมือเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะมา unbox ให้ดูกันว่าอัลบั้มรอบนี้เนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็ทั้งสองเวอร์จะเป็นยังไงบ้าง ข้างในมีอะไรบ้างนะฮะ เดี๋ยวขอไปตั้งกล้องแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันกับการ unbox ครับ อ่าโอเคครับทุกคนนี่ก็แกะออกมาจากพลาสติกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ อัลบั้ม B Second Mini Album นั่นเองทั้งสองเวอร์ชันเลย ก็เดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ดูกันทีละเวอร์ชันนะฮะ ไม่รู้ว่าเริ่มที่ไหนก่อนดีสีชมพูแล้วกันเนาะ แต่ว่าก่อนอื่นเพราะว่าเราออเดอร์มาจาก K-Town for You นะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ Pre-order benefit มาด้วย ซึ่งก็ได้เป็นแบบนี้นั่นเองการ์ดสองใบนะฮะ นี่จะสวยทั้งสองเวอร์ชันเลยนะฮะ คือไม่แน่ใจว่าเพราะว่าซื้อทั้งสองเวอร์ชันเลยได้เป็นแบบสองใบหรือว่า ซื้อถ้าเกิดซื้อสมมุติถ้าซื้อหนึ่งบั้มอย่างเงี้ยก็จะได้หนึ่งใบอะไรอย่างงี้ป่ะ น่าจะอย่างนั้นมั้งหรือว่า ไม่รู้ <laughs> น่าจะแบบซื้อหนึ่งบั้มได้หนึ่งใบเนาะเพราะว่าเราได้มาสองใบแล้วเป็นเซ็ตชอบทั้งสองรูปเลยอะแต่คือ Pre-order benefit อะไม่ใช่แค่ของ K-Town ของเว็บอื่นๆ ก็รู้สึกว่าแบบดีมาก เป็นการ์ดที่ดีงามมากเลยนะฮะ ก็ประมาณนี้เราจะไม่แกะออกมาจากพลาสติก เพราะว่าอยากจะรักษาเอาไว้แบบนี้นะฮะ <laughs> ก็นี่สองแบบให้ดูกัน มาเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวขอเปิดเป็นเวอร์ชันสีชมพูก่อนแล้วกันเนาะหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ด้านข้าง ด้านหลัง คือ texture มันก็จะเป็นแบบว่ากระดาษด้านๆ มีความเคลือบด้าน แล้วก็ตรงตัว B นี่ก็จะเป็นเคลือบมันๆนะฮะ ตรงนี้ก็มีความนูนๆนิดนึง เปิดแบบนี้จ้าชื่อโอ้ย อย่างนี้ด้วยอ่ะ เป็นแบบเป็น B ข้างในแล้วเป็นอีกสีชมพูอีกโทนหนึ่งอ่ะ เฮ้ย เอาจริง Orbit อัลบั้มสวยมาก อู้ ข้างใน มีอะไรอีกไหมอ่ะ ไม่มี ข้างในนะฮะ มันก็จะมี อ่าอันนี้เป็น photobook หนาอยู่นะ นี่คือหน้าแบมใช่ไหม อย่างที่เราเคยบอกไปว่าอัลบั้มเนี้ยตั้งแต่เห็นภาพที่เขาปล่อยออกมาแต่ละเซต แต่ละแบบ ก็คือสวยมาก คือยังไงก็ต้องแบบ ยังไงต้องมีเก็บไว้อะ คือแค่เห็นตัวอย่างของภาพที่น้อง อุ้ย อุ้ย การ์ดร่วงออกมา เดี๋ยวเราเปิดการ์ดที่หลังกันดีนะที่มันคว่ำอยู่ ก็คือจะบอกว่า เมื่อกี้จะพูดอะไร โอ้ งงไปหมดนะ จะบอกว่าคืออัลบั้มเนี้ยทุก photo set สวยมาก เพราะฉะนั้นควรค่ากับการเก็บอย่างยิ่งนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นกล่องที่เขาใส่แบบพวกของต่างๆพวกนี้นะ อ๋อมีปฏิทินปฏิปฏิทิน มีปฏิทินด้วยนะฮะ อันนี้คืออะไร โอ้ยนี่โปสเตอร์ ดูโปสเตอร์กันก่อนแล้วกันเนาะ นั่นแหละว่ากล้องมันจะเก็บพอไหม ว้าว ทุกคนแบมรูปนี้โคตรเท่ ดูท่านั่งดิ โคตรเท่อะ ดีมาก ก็คือเป็นประมาณมินิโปสเตอร์นะฮะ อยากให้ทำเป็นโปสเตอร์ที่แบบไม่มีรอยพับออกมาด้วยอะ อันนี้แอบเสียดายตรงที่มันกลายเป็นแบบมีรอยพับเนาะ ส่วนด้านหลังก็เป็นอย่างนี้เอ้ยด้านหลังก็สวยนะ มีความแบบมินิมอล ด้วยความสีชมพูอันนี้ด้วยแหละ ชมพูอันนี้มันสวยอะ ก็มีปฏิทินด้วยทุกคน อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คือ อ๋อ อันนี้คือสติกเกอร์ ไม่ใช่สติกเกอร์ดิเขาเรียกอะไร tattoo เหรอ เป็นอย่างเงี้ย ที่แบบแปะน้ำเอาอะ เออ เก๋ดี แต่คงไม่ได้ใช้นะฮะ ก็ดูปฏิทินกันทีละรูปเลยแล้วกันเนาะ ชึบ อันนี้เป็น เฮ้ย อันนี้ไม่ใช่ปฏิทิน อันนี้คืออะไรอีกอะเฮ้ย ของเยอะมากเลยอะ นี่คือเป็น according photo set อะไรอย่างงี้ป่ะ เฮ้ย รูปนี้โคตรดี visual สุด ความ visual คือแบบทวีคูณขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะฮะ ข้างหลังก็เป็นตัว B สีชมพู คือดีทุกรูปเลยอะ ดูดิ ดูโครงหน้าต่างๆ ความเท่ ความ visual อันนี้เป็น track list track list ก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้มีเป็น อ๋อ ปฏิทินก็คือเป็นแบบหน้าหนึ่งเป็นเนื้อเพลง หรือเป็นเนื้อเพลง เป็นเนื้อเพลง เออ แบบนี้นะฮะ Who Are You ก็คือยังแบบ ยังอยู่ในใจอันดับต้นๆนะฮะ แต่ว่า Slow Mo นี่คือฟังทุกวันบอกเลย ก็เปลี่ยนเดือนไปเรื่อยๆอย่างนี้ Subliminal ก็ดี ชอบ คือเพลงแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ มันความ sophisticate ของเพลงอ่ะ อัลบั้มเนี้ยดีทุกอัน เน้นความ sophisticate มากๆ มันแบบไม่ใช่เพลงตลาดตลาดทั่วไปอ่ะทุกคนพอ get feel ไหม เนาะ แต่ว่าเรารู้สึกว่า Ride or Die อ่ะ เป็นเพลงที่ค่อนข้างมีความ mass สุดแล้วอ่ะ จากทั้งหมดอ่ะ มีความแล้วก็มีกลิ่นอายของความเป็น got seven มากที่สุด คือโคตรเท่โอ้ดูรูปนี้ดิ ใส่ตรงสายตา โคตรในแบบอะ เครื่องหน้าโคตรดีอะแบมอะ ดีทุกเซตเห็นปะแสงเสริงอะไรเงี้ย ดีทุกรูปเลยอะ ชอบมาก ชอบ photo set ของอัลบั้มนี้มากอะก็ ซี ดี นะฮะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาซอง ซี ดี ชอบความมินิมอล ซี ดี สวยมาก โคตรชอบการแบบ combination สีแบบเนี้ย สวยมาก คือพอดีไฟมันส่องตรงหัวพอดีอะทุกคนอาจจะมีเงาเงาอะไรอย่างงี้หน่อยนะ ต้องขอประทานอภัยนะฮะทุกคน ดู photobook ก่อนละกันนะ ก่อนที่เราจะไปดูการ์ด วางยังไงดี มาดู photobook กันนะฮะ เซตนี้จะมีความแบบ เท่ๆเนาะ ผม สีนี้ดีมากเลยอะไฮไลท์สีทองอะ โอ้โห คนดูสายตารูปนี้ดิ โคตร high fashion นะ my god ภาพสวยมาก ดูดิ โคตรในแบบอะ มันไกลไปไหมทุกคน เดี๋ยวเราปรับกล้องนิดนึงไหมลองปรับกล้องลงมาให้มันใกล้ขึ้นนะฮะ เพื่อจะ เห็นชัดขึ้นเนาะ แสงดีมากเลยอะ คือไม่ว่าจะเป็น art direction ของ เอ็ม วี หรือว่าของรูปในอัลบั้มอะสวยมากอะ คือมันคืองานศิลปะดูสิทุกคนแบบ มันคือ photography จริงๆอะไม่ได้สักแต่แบบ ถ่ายรูป แต่ความแสงความเนี่ย การเล่นของแสงการแบบเน้นดวงตาจมูกโอ้โห งดงามเหลือเกิน เนี่ยบอกแล้วมันแบบ ควรค่ากับการเก็บมากเลยอัลบั้มเนี้ย อืมตรงนะเอ้ยอันนี้เขาคือเป็นแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ เก๋มากอ่ะ อ่างปลาเหรอ เนี่ย Art Direction ดีมากอ่ะ โอ้ขาโคตรยาว คือพอแสงมันอยู่บนหัวมันก็จะมีความเงาสะท้อนนิดนึงนะฮะทุกคน ดูสายตาทุกคนดู ดูสายตากล้องสั่นเลย ดูเด้ ความแบบ high fashion จริงบอกเลย แต่ละรูป แล้วหน้าหันข้างแบมคือดีมาก จมูกอะไรอย่างเงี้ยชัดมาก คือด้วยความที่กระดาษมันเป็นกระดาษมันๆนะเนาะ มันก็เลยสะท้อนแสงไปนิดนึงนะทุกคน แล้วอันนี้มีความแบบว่า แอบเซ็กซี่เล็กๆนะฮะ อืม เราชอบหน้าแบมรูปนี้มากเลยอะ ทุกอย่างคือแบบโครงหน้าชัดอะ ทั้งโครงหน้าทั้งเครื่องหน้าอะไรอย่างเงี้ยมัน เนาะ โห ดูดีดู attitude แต่ละรูป my god เปลี่ยนเซตละจ้า โพสท่ายังไงให้เท่ได้ขนาดนี้วะเนี่ย เราต้องขอยืม ขอจำไปใช้บ้างละ หน้าดีทุกรูปเลยเอาจริง หมดแล้วเวอร์ชันสีชมพูนะฮะ เออมันมีชื่อเวอร์ชันไหมทุกคนสองอัลบั้มเนี่ย อ๋อเรายังเหลือดูการ์ดใช่ไหมการ์ดสุ่ม เมื่อกี้เอาไปวางไว้ไหนแล้วล่ะ มาทุกคนอันนี้ก็จะเป็นการ์ดการ์ดการ์ดว่ะการ์ดนะฮะ ที่มันจะเป็นแบบว่าแวบๆใช่ไหมมีแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ lenticular ประมาณนั้นนะ มาดูกันสามสองหนึ่งว้าวโอ้ได้แบบ คอนเซปต์ โอ่งปลานะฮะ เฮ้ยชอบอะสนุกอะ เฮ้ยชอบชอบชอบ อ่ะ คือจริงๆคอนเซปต์ของเวอร์ชันเนี้ยทุกเซตอะทุก photo set อะสวยหมดเลยนะ แต่เราชอบเซตนี้มาก เซตที่แบบ เล่นกับแสงอะเนี่ยเนี่ยโดยเฉพาะรูปนี้คือโคตรดีสองรูปเนี้ย คุ้มบอกเลยอัลบั้มนี้โคตรคุ้ม เดี๋ยวเราจะเก็บ ของทุกอย่างกลับลงกล่องนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันกับเอ่ออีกเวอร์ชันหนึ่งแล้วกัน โอเคฮะ ตอนนี้มาถึงอัลบั้มสีเหลืองกันแล้วนะฮะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ทุกอย่างคือ รูปลักษณ์เหมือนเดิมแต่เปลี่ยนที่สี เนี่ยชอบความเขาเล่นแบบโทนอ่อนกับโทนเข้มอย่างเงี้ยสวย ชึบ ก็ packaging เหมือนเดิม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากกล่องนี้ก่อนละกันเหมือนเดิมนะฮะ โดยที่เราจะเอาการ์ดออกไปก่อน อ่าโอเค ทุกคนมาดูกันทีละอย่างกันนะฮะ เริ่มจากสติกเกอร์นี้ซึ่งหน้าตาเหมือนเดิม น่าจะเหมือนเดิมนะ ไม่ใช่สติกเกอร์ดิ tattoo sticker นะฮะ แล้วก็ ดูซีดีก่อนละกัน อยู่บนสุด ชึบโอ้ เวอร์ชันสีเหลืองก็สวยเหมือนกัน แต่เราชอบอันสีชมพูอ่ะ อ๋อ ซองมันจะมีความเนี่ย เหมือนเป็นลายหินอ่อนด้วยอ่ะ เพิ่งสังเกตนะเนี่ย สวยเนาะเขาใส่ใจรายละเอียดการทำบัมมาเลยอ่ะ อ่ะโปสเตอร์จ้า โปสเตอร์พับ อู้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  โปสเตอร์มันมีกี่เวอร์ชันสองเหรอ โอ้ โคตรเท่ ดูดิ ดูดีมาก โคตรหล่อ ความ visual นี้นั้น ใครจะไปสู้ได้ให้ตายเหอะ แล้วเป็นคนที่เหมาะกับ fur แบบนี้มากเลยนะ อ่า ด้านหลัง ด้านหลัง อ๋อ รอบนี้ก็คือพอรูปเป็นแนวนอน ด้านหลังก็เป็นแนวนอนเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ อ่า อันที่เป็นปฏิทินเหมือนเดิมนะฮะ อ๋อ อันนี้ก่อนเนาะ <laughs> ลืมทุกทีเลย อันนี้ โอ้ โห มือสวยมาก เยี่ยม ชอบที่สองเวอร์ชันน่ะ ก็คือเป็น photo set เดียวกัน แต่แค่เปลี่ยนรูป แต่คือแบบทุก photo set ก็คือดีหมดไง ยังไงเราก็ต้องซื้อสองเวอร์ ข้างหลังก็จะเป็นเครดิต Intro Satellite ก็คล้ายๆเดิมเนาะ ข้างหลังก็เป็นเดือน เหมือนกัน ใช่ เค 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 ดูทีละรูปดีกว่า หืม เนี่ย อ๋อนี่ไง เงาที่หน้าเหมือนกับโลโก้ ไหนโลโก้อยู่ไหน อยู่นี่ ใช่เลย หน้าแบบ side profile ดีมาก แล้วทุกรูป ไม่ใช่ทุกรูปดิแบบ หลายๆรูปก็คือเป็น side profile หมดเลยเนาะ หันข้างหมดเลย ไม่หมดหรอก แต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือหันข้างนะฮะ เดี๋ยวเรามาดู อ่า photobook กันดีกว่า แดม คือต้องมีวินัยมากๆในการออกกำลังอะ ดูดิ จากคนที่แบบผอมๆอะ สามารถบิวให้มาขนาดนี้ได้อะ คือแบบวินัยต้องสูงมากอะ โคตรดี รูปนี้คือโคตร visual ทั้งแสงทุกอย่างแบบเงาเงาอะไรอย่างงี้แบบ visual ไปถึงเงาอะทุกคน นี่เราชอบ เราชอบเซตเงานี้มากเลยอะ เซตเงาคือโคตรดีอะ เฮ้ย เฮ้ย ชอบชอบชอบอันนี้ มีความเล่นกับเลนส์ Fish Eye อ๋อ จริงๆ คือคอนเซปต์ photo อ่ะ ถึงจะเป็น photo set เดียวกันแต่คอนเซปต์ของ เขาเรียกว่าอะไรของสองอัน อ่ามีเงามือด้วย แล้ว <laughs> คอนเซปต์ของสองเวอร์ชันก็คือจะไม่เหมือนกันนะฮะ ทั้งทั้งที่เป็นแบบ photo set เดียวกัน อย่างเมื่อกี้เป็นโอ่งปลาใช่ไหมที่อยู่ที่หน้าเอามาถือไว้ ให้ถ่ายผ่านโอ่งปลา แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นเลนส์ fish eye อะไรอย่างนี้เนาะรูปเซตนี้มันมีความ เก้าสิบ ยังไงไม่รู้อะเนาะเนี่ย เท่ไปไหนอะชอบผมสีนี้จัง โห หน้าดีมาก เนี่ย มือโคตรสวย คือการเล่นกับสายตาคือดีทุกลูก นี่สีสวยจัง นี่สีสวยมากอะอันเนี้ยแล้วพอแบบแสงสีน้ำเงินตกกระทบกับผมอะผมก็เปลี่ยนสีไปอีกอะโคตรสวยอะเฮ้ยสายตาดีมาก สายตาคือดีทุกรูป มาที่เซตสุดท้ายนะฮะ อาร์ตมากเลยเนาะ อัลบั้มนี้คือแบบ ความ ความอาร์ตสุดยอด ชอบที่แบบมีความเท่แต่ว่าเอามาผสมกับคอนเซปต์ความ feminine อะไรอย่างเงี้ย มันเป็น combination ที่ดีมากเลยอะ หมดแล้ว ข้ามไปหน้าหนึ่ง บอกแล้วทุกคนทั้งสองเวอร์ชันนะ คุณภาพเป็นเลิศมาก ชอบคุ้ม ถ้าเกิดใครยังไม่ซื้อบอกเลยว่า ซื้อด่วนนะฮะ อัลบั้มนี้คุ้มมากๆ ก่อนที่เราจะปิดคลิปกัน เราลืมไปเลยว่ามีการ์ดที่เรายังไม่ได้เปิดจ้า มาดูกัน สาม สอง หนึ่ง เอ่อเอ้ย อันนี้เนี่ยขยับเป็นแบบนิดนิดนึงนิดนิดหน่อยหน่อยๆนะฮะ รอบนี้ ขยับหน้าขึ้นลงขึ้นลง แต่การ์ดอะแอบแบบบางไปหน่อยนะ <laughs> มันดูแบบอ่อนแอนไปนิดนึง มาก็หมดแล้วสำหรับสองคอนเซปต์ของเวอร์ชันนะฮะ เดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันดีกว่า โอเคครับ นี่ก็คือคลิป Unboxing อัลบั้ม B นะฮะ ของน้องแบมแบม Second Mini Album นั่นเอง ก็เป็นไงบ้าง อยากรู้ความเห็นของทุกคนว่าจากที่เห็นอัลบั้มนี้แล้วว่ามีอะไรบ้างหน้าตาเป็นยังไงเนี่ย เรารู้สึกยังไงนะฮะอย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกัน มาเม้าท์มอยกันข้างล่างได้นะฮะสำหรับวันนี้ขอบคุณมาก ๆ ที่ดูกันมาจนถึงจบคลิปนะครับ ฝากกดไลค์ subscribe กดกระดิ่งให้ด้วย แล้วก็ถ้าเกิดมีอะไรใหม่ก็กลับมาเจอกันอีกนะฮะ วันนี้ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย